โอ้แบบนี้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะว่ายังไงจะรอดีกว่าไหมหรือว่าจะเอาเลยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงได้แจ้งเรื่องไปให้เรอัลมาดริดว่าถ้าคุณจ่ายสองร้อยห้าสิบล้านยูโรในตลาดซัมเมอร์นี้คุณได้เอ็มบัปเป้ไปร่วมงานเลยนะครับอืมไปเสนอให้กับเรอัลมาดริดอันนี้เป็นรายงานข่าวจากสื่ออย่างมาก้าครับบอกเลยว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับปักป้ายพร้อมขายคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับให้กับเรอัลมาดริดเลยนะหากยอมจ่ายค่าตัวสองร้อยห้าสิบล้านยูโรนะไม่รู้ว่าสนใจหรือเปล่าอนาคตของเอ็มบัปเป้เนี่ยตกเป็นข่าวอย่างมากมายในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่เขาแจ้งสโมสรว่าจะไม่ขยายสัญญาเพิ่มและสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดแล้วในกลางปีหน้าก็คือปีสองพันยี่สิบสี่ เปแอสเชต้องการขายเอ็มบัปเป้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเอ็มบัปเป้แบบฟรีๆในปีหน้าและยังได้รับข้อเสนอสามร้อยล้านยูโรจากอัลฮิลาลด้วยแต่ว่าเอ็มบัปเป้ไม่สนใจจะไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับปัดข้อเสนอของอัลฮิลาลเป็นที่เรียบร้อย รายงานข่าวจากสื่อยามาก้าครับบอกว่าตอนนี้เปแอสเชหันไปแจ้งเรื่องให้กับเรอัลมาดริดนะครับให้รู้ว่าพวกเขาต้องการเงินสองร้อยห้าสิบล้านยูโรหากอยากได้เอ็มบัปเป้ไปร่วมทีมตั้งแต่ซัมเมอร์นี้เลยนะเรอัลมาดริดสนใจหรือเปล่าแต่ตอนนี้เหมือนว่าเรอัลมาดริดครับไม่คิดจะจ่ายค่าตัวจำนวนนี้และพยายามเจรจาเพื่อให้เปแอสเชยอมลดราคาที่ตั้งเอาไว้ด้วย เอ็มบัปเป้ครับยินดีที่จะรอให้ถึงซัมเมอร์หน้านะและค่อยย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหากทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ครับเชลซีก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีข่าวว่าอยากจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ด้วยเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่านักเตะตั้งใจที่อยากจะย้ายไปเล่นในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวของเรอัลมาดริดมากกว่านะครับเอ็มบัปเป้ทำผลงานทิ้งไว้อย่างยอดเยี่ยมนะครับลงสนามไปสองร้อยหกสิบเกมให้กับเปแอสเชครับยิงถึงสองร้อยสิบสองประตูและแอสซิสต์ไปถึงเก้าสิบแปดครั้งนะครับโอ้โหฟอร์มขนาดนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับยิงประตูระเบิดระเบ้อเลยเอ็มบัปเป้นะครับโอ้โหต้องมาตามอนาคตครับเสนอให้กับมาดริดสองร้อยห้าสิบล้านยูโรถ้าผู้คุณพร้อมจ่ายในซัมเมอร์นี้คุณเอาไปเลยเอ็มบัปเป้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเรอัลมาดริดจะปรึกษากันแล้วจะมาให้คำตอบยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม